คนละครึ่ง ครับ เอ่อ เรื่องที่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสบสนะครับเรื่องคนละครึ่งอันนี้เนี่ยก็คือว่าเดี๋ยวทางด้านกระทรวงการคลังนะครับจะนำเข้าที่ประชุมอีกครั้งหนึ่งในครั้งหน้านะครับครั้งนี้ก็คือว่าให้คณะรัฐมนตรีเนี่ยได้รับทราบในเรื่องของผลการประชุมเท่านั้นเองนะครับแต่ยังไม่ได้เห็นชอบนะครับในเรื่องของการที่จะให้ดำเนินโครงการนะครับแต่ในเรื่องของหลักการก็คงอย่างที่เรียนนะครับเห็นชอบในหลักการให้กระทรวงการคลังนำไปพิจารณาในรายละเอียดซึ่งณวันนี้กระทรวงการคลังยังไม่ได้นำเข้ามาในที่ประชุมครม.นะครับ คาดว่าจะเป็นอังคารหน้าอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ไม่ได้มีการสอบถามกันในรายละเอียดนะครับทางด้าน ทางด้านเลขาสภาพัฒน์เนี่ยก็ได้พูดว่าขอให้ทางด้านสบสได้มีการโทษทีกระทรวงการคลังพิจารณาแล้วก็นำเข้าคาดว่าจะเป็นวันอังคารหน้า นะครับ ไม่ไม่เกี่ยวอะครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผมเข้าใจว่าในเรื่องของมาตรการที่อยากทำให้รัดกุมนะครับ รวมไปจนถึง การที่จะให้ผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยนะครับสามารถได้เข้าถึงโครงการนี้ให้ได้มากที่สุดก็เลยพยายามที่จะดูในเรื่องของการที่ให้ให้เกิดความสะดวกสบายแล้วก็เกิดความง่ายในการที่จะทำให้ผู้ประกอบการเข้าถึงโครงการนี้นะครับก็เลยกลับไปดูในเรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ กลับบ้านไหม จองตั๋ววันไหน ต้องถามครับ คนละครึ่ง ครับ เอ่อ เรื่องที่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสบสนะครับเรื่องคนละครึ่งอันนี้เนี่ยก็คือว่าเดี๋ยวทางด้านกระทรวงการคลังนะครับจะนำเข้าที่ประชุมอีกครั้งหนึ่งในครั้งหน้านะครับครั้งนี้ก็คือว่าให้คณะรัฐมนตรีเนี่ยได้รับทราบในเรื่องของผลการประชุมเท่านั้นเองนะครับแต่ยังไม่ได้เห็นชอบนะครับในเรื่องของการที่จะให้ดำเนินโครงการนะครับแต่ในเรื่องของหลักการก็คงอย่างที่เรียนนะครับเห็นชอบในหลักการให้กระทรวงการคลังนำไปพิจารณาในรายละเอียดซึ่งณวันนี้กระทรวงการคลังยังไม่ได้นำเข้ามาในที่ประชุมครม.นะครับ คาดว่าจะเป็นอังคารหน้าอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ไม่ได้มีการสอบถามกันในรายละเอียดนะครับทางด้าน ทางด้านเลขาสภาพัฒน์เนี่ยก็ได้พูดว่าขอให้ทางด้านสบสได้มีการโทษทีกระทรวงการคลังพิจารณาแล้วก็นำเข้าคาดว่าจะเป็นวันอังคารหน้า นะครับ ไม่ไม่เกี่ยวอะครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผมเข้าใจว่าในเรื่องของมาตรการที่อยากทำให้รัดกุมนะครับ รวมไปจนถึง การที่จะให้ผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยนะครับสามารถได้เข้าถึงโครงการนี้ให้ได้มากที่สุดก็เลยพยายามที่จะดูในเรื่องของการที่ให้ให้เกิดความสะดวกสบายแล้วก็เกิดความง่ายในการที่จะทำให้ผู้ประกอบการเข้าถึงโครงการนี้นะครับก็เลยกลับไปดูในเรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ กลับบ้านไหม จองตั๋ววันไหน